สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนโฟโต้สเคปแบบวิธีง่ายๆ เวลาแต่งรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ เรากดที่เข้าที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ากันแก้ไขภาพ วิธีง่ายๆคือเราแค่หารูปจะจะจะแต่งรูปอะไรก็ได้ หรือว่าเราจะแต่งอย่างนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวรูปรูปนี้ก็ได้ ปรับสี ปรับความคมชัด ให้มันคมชัดมากกว่าเดิม ประมาณนี้แล้วแต่เราที่เราชอบนะคะ ปรับความเข้มของรูป ต่ำหรือสูงก็ได้ เราชอบแบบไหนก็แล้วแต่เรานะ ดูความสว่าง เพิ่ม เพิ่มความเข้ม เราชอบแบบไหน แล้วแต่เราเลย ความสว่างนี่ปึ๊บแล้วแบบนี้ก็ได้ ความมืดนี่ แล้วแต่เราที่เราชอบ แล้วแต่สไตล์เราด้วย พอเวลาเราใส่กรอบ ดูกรอบนะคะ ชอบสีไหนเราก็ใส่ สีดำดีกว่า เฮ้ยมันจะสีนี้ เพิ่มความหนา นี่ให้กับกรอบ แล้วก็ตกลงนะคะ แล้วเพิ่มแสงวัตถุ แล้วก็แล้วแต่เราชอบ ภาพมัว เอาให้ภาพมัวมัวนะคะเวลาแก้ไข มันว่าลบรอยตำหนิ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ลบ ทำอย่างนี้ก็ได้ ลบรอยตำหนิเป็น มันว่าที่เรารอยที่ที่เราไม่ต้องการ อย่างนี้นะคะ เวลาตัดภาพ แล้วก็แบบว่า ตัดภาพเป็น ประมาณอย่างนี้ เป็นวงรีอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราเหมือนว่าเราไม่ต้องการแบบภาพที่เราไม่ต้องการนะคะนี่ตัดภาพมันจะเหลือแค่นี้ค่ะ การแต่งรูปก็แต่งง่ายๆ แล้วแต่ความเป็นยังไงอะ ความชอบของเรา แล้วเราก็เราเสร็จแล้วเราก็บันทึก บันทึกในโฟลเดอร์ก็ได้ อย่างนี้นะคะค่ะ